แฟนบอลนะครับเนี่ย มีความสุขให้มากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นนะครับแน่นอนแพร่เรามีแพร่ยูไนเต็ดแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะชัดเจนและหนักแน่นมากๆเลยนะคะกับเจตนารมณ์ของทีมผู้บริหารสโมสรแพร่ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้
เพราะว่าเวลาเราไปสนามอื่นนะคะนักฟุตบอลของเราก็จะถูกแฟนคลับของแต่ละทีมอยากจะให้เวลาที่ทีมอื่นๆมาที่นี่เราก็อยากเอาเสียงเชียร์ให้กำลังใจกับนักฟุตบอลเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะสนามแห่งนี้จะเป็นนรกนะคะของทีมเยือน 11 ปีค่ะตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคะ ซึ่งสโมสรแพร่ยูไนเต็ด หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข 5 ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับลุง หมายเลขต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 6 ค่ะอภิวิทย์ ย้ายมาจากอยุธยายูไนเต็ด ค่ะ เล่นในตำแหน่งกองกลางอายุ 34 ปีค่ะ หมายเลข 8 ค่ะวรุษบุญสุขหรือรุธค่ะ อายุ 26 ปีนะคะอยู่ในตำแหน่งกองกลางค่ะ หมายเลข 9 อนุรักษ์ยืนหารหรือนุค่ะเล่นในตำแหน่งกองกลางอายุ 25 ปีค่ะหมายเลข 10 ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเศรษฐวุฒิวงศายหรือบาสค่ะเล่นในตำแหน่งกองหน้าอายุ 26 ปีค่ะมือต้อนรับเอเลียส เฟอร์นันเดส เดลโอลิเวียล่านะคะ เล่นในตำแหน่งกองหน้านะคะขอเสียงต้อนรับณัฐพงษ์ขจรมาลีหรือคิวค่ะ ผู้รักษาประตูนะคะย้ายมาจาก สุโขทัย FC ค่ะ และหมายเลข 14 ค่ะสุรศักดิ์ทรงรักหรือแบงค์ค่ะเล่นในตำแหน่งกองหลังอายุ 27 ปีค่ะย้ายมาจากกระบี่ FC รับธนดลชายป่าหรือฟอร์ดค่ะเล่นในตำแหน่งกองหน้าอายุ 19 ปีค่ะ ขอเสียงต้อนรับรังสิมันสวมประคำนะคะหรือก๊อฟค่ะเล่นในตำแหน่งกองหลังหมายเลข 18 ค่ะปรัชญาเดชทิพย์หรือบาโรค่ะ เล่นหมายเลข 19 ค่ะรุ่งระดิษเดชอุปการหรือมูค่ะ นครแม่สอดยูไนเต็ด เป็นชาวแพร่เช่นกันนะคะ สุดยอดเลยจริงๆ และหมายเลข 20 ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับจีสุแม่เลี้ยงไก่ท่านสุภวรรณสุภสิริค่ะ ผู้จัดการ ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเราค่ะโค้ชรุ่งเรืองเลิศนะคะ ที่ปีนี้จะนำทัพของเราให้คว้า3แต้มค่ะ ต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชต้อนรับท่านต่อไปโค้ชม้าค่ะ อติวานโตสุวรรณสิทธิ์ค่ะ ผู้ช่วยหัวหน้าผู้ฝึกสอนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชทอมจักริดธรรมแสนค่ะ ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูสโมสรแพร่ยูไนเต็ด ต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชปรบมือให้กับผู้ช่วยโค้ชฟิตเนสค่ะธนวัฒน์ริพลหรือเต๋าค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหมอเดี่ยวพงศธรเหล่าดีค่ะ นักกายภาพบำบัดประจำสโมสรแพร่ยูไนเต็ดค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่ทีมนะคะ ท่านแรกเจษฎาสถิตหรือฟอร์ดค่ะ และผู้จัดการสนามนะคะพี่มะขามค่ะ เรืองวิทย์หมื่นห้องค่ะ วันนี้พี่มะขามติดภารกิจนะคะ และขอเสียงผู้สนับสนุนหลักให้กับสโมสรแพร่ยูไนเต็ดอย่างดีเสมอมาค่ะ กีฬานะคะได้จำหน่ายนะคะผลิตโรงโม่หินแพร่ศิลานะคะ และการสื่อสารโทรคมนาคมค่ะ ลำดับการถ่ายภาพนะคะ ภาพแรกเราจะถ่ายภาพทีมผู้บริหารกับนักเตะนะคะ จากนั้นเราจะถ่ายภาพสปอนเซอร์นะคะ หรือผู้สนับสนุนหลักนะคะ ร่วมกับนักเตะและทีมผู้บริหารค่ะ
หนึ่งสองบูมขยับเข้าไปนิดนึงบูมบูมขยับเข้าไปนิดนึงบูม โอเคหนึ่งสอง
จังหวัดแพร่จำหน่ายแว่นตากันแดดแว่นตาทุกชนิด ร้านศิลาคาเฟ่แพร่ นะคะจำหน่ายอาหารกาแฟสดเครื่องดื่ม
ทีมแพร่ยูไนเต็ดเราฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล 23-24ก็เราก็เตรียมทีมมา ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็เก็บตัวกันแล้วก็ฝึกซ้อมกันมา ซึ่งปีนี้เรามีต่างชาติเป็นคนใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะคนเก่า ได้ย้ายออกไปนะครับ ก็ เราก็ มีนักฟุตบอลที่เป็น คนเก่าของเราเหลือไม่กี่คน ส่วนใหญ่จะเป็นคนใหม่ ซึ่งโค้ชดาร์ตโค้ชธงชัยรุ่งเรืองเลิศซึ่งเป็นโค้ชทีมเราเนี่ย เป็นคนแพร่ด้วยนะครับ ก็ เป็นคน ไป ติดต่อนักฟุตบอล มาเล่นนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีดีกรี ไม่ธรรมดานะครับ ปีนี้ทีมของเราก็แข็งแกร่ง พอสมควรนะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นทีมก็น่าจะเป็นปีที่ ให้ กองเชียร์มาช่วยกันดูมาช่วยกันชมนะครับ เราจะทำทีมให้ดีที่สุด ไม่แน่อาจจะได้ทะลุถึงอันดับต้นๆของลีกในปีนี้เลยก็เป็นได้นะครับ เพราะแต่ละคนที่ผมดูฟอร์มแล้วที่ดูกันเล่นกันแล้วเนี่ย ก็มีศักยภาพสูงนะครับ ก็ฝากให้แฟนบอล นะครับ มาช่วยกันให้กำลังใจทีมของเรานะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีปีหนึ่งนะครับ ที่เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ในเบื้องต้นที่เรา
อันดับไม่เกินอันดับ 6 ให้ได้ เพื่อที่จะได้เพย์ออฟนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันผิดพลาด เล็กน้อย นะครับ ที่เราไป เยือนที่ตราด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชนะเกมนั้นเนี่ยเราก็ได้เพย์ออฟ มันมีอยู่ลูกนึงที่มีปัญหานะครับ ลูกที่เรา ทำเข้าประตูไปแล้วแล้วไลน์แมนบอกว่าล้ำหน้า ซึ่งมันไม่ล้ำหน้าเลย <laughs> นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ การแข่งขันก็ผ่านไป ปีนี้เราก็ทำให้ดีที่สุด ให้แฟนบอลมาเชียร์นะครับ มีความภาคภูมิใจในทีมของเรานะครับ ช่วยกันมาเชียร์เยอะๆครับ สนุกแน่นอนครับ ปีนี้ครับ นะครับ
การพูดไปนะครับก็แน่นอนเราจะพยายามเกาะอยู่ใน1ใน6ให้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ปีนี้มันก็ด้วย สถานการณ์หลายๆอย่างนะผมก็พยายามที่จะ ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้และอีกอย่างก็เพิ่งกลับมาจากที่ต่างประเทศด้วยนะครับนะปีนี้รับรองนะครับนะก็พยายามจะอยู่กับทีมนะครับแน่นอนไม่ไปไหนละนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้คนแพร่เรา ภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าวิชาความรู้ที่ไปเรียนมาแล้วก็ไปดูงานมานี่ก็จะเอามาใช้ใน ทีมแพร่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เราตั้งเป้าหมายอยู่แล้วนะครับว่า เราจะอยู่ในพื้นที่ในเพย์ออฟให้ได้นะครับในปีนี้นะครับ
ในส่วนของนักบอลที่เราได้มานี่คือเรา มั่นใจยังไงบ้างคะ
ครับแน่นอนนะครับในคือเราเอาโครงสร้างทีมเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปรัชญาแล้วก็เรื่องของสไตล์การเล่นนะครับเพราะฉะนั้นนักฟุตบอลที่มาเนี่ยจะมี character หรือว่ามีบุคลิกที่ตรงกับ ปรัชญาของเรานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับนะการเล่นของเรามันจะเน้นเรื่องเกมรุกอยู่แล้วแล้วก็เล่นด้วยความดุดันอยู่แล้วนะครับ